แล้วถ้าไปแข่งใช้ตัวไหนแข่ง
ทุ่นแข็งเหรอ ดักติโก
อ๋อทุ่นลุงดรโก้
ครับ
มีกี่ดอก
มีประมาณ1 2อันนี้ก็ทุ่นหมาน
ทุ่นดรโก้เหมือนกัน
ทุ่นแชมป์ ทุ่นแชมป์
นะ
1 2 3 4
สี่
เดี๋ยวเช็คดูก่อนว่ามีไหม
นี่ก็ใช่
ใช่4 5ตัวนี้แทบจะไม่เห็นลายเลย
เอาไว้แข่ง
แข่งสายแข่งสายแข่งน้ำตื้น
หมดหรือยัง
หมดแล้วครับ
ยัง เนี่ยตัวนี้
ใช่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  ยังไม่หมด ลุงโก้ โอ้ยยัง มีเยอะนะประมาณ
เดี๋ยว
1 2
ถ้าจะตกลอยไปกินจะใช้ตัวไหนตก
ตัวนี้ครับ
แล้ว
ไปเทสให้ดูแล้ว
ถ้าน้ำลึกๆลมแรงๆระยะไกลไปกินจะใช้ตัวไหน
จะใช้ ตัวนี้ครับ
ตกแบบอะไรตัวนี้ตัวดำนี่
ตัวดำเนี้ยส่วนมากจะตกแบบไม้ตาย
ไม่ตาย
ครับ
แล้วจะตก balance ไปกินใช้ตัวไหน
ถ้าตก balance บ่อเมาบ่อแข็งเล่นได้หมดธรรมชาติก็เล่นได้เลยครับ
อ๋อ
ตกอะไรก็ได้หมด2 3 4 5 6
ตัวไหนชอบใช้ที่สุดนี่ตัวไหน
ตัวไหนชอบใช้ที่สุดอ๋อเหรอ ตัวนี้ครับ
ชอบใช้ที่สุดเลย
ชอบใช้ที่สุด
สมมุติว่า ไปตกปลาเขื่อนนี่ ลมแรงๆแล้วตกไกลๆ5-4ไปกินจะใช้ทุ่นตัวไหนในกล่อง
กดดักตะโก้นี่แหละมันใช้ดี อาการโคตรเร็ว
นะ ไม่มันน่าจะสู้ลมแรงไม่ได้ในงานเขื่อนไม่เหมาะ
เอ้ยงานเขียนไม่เหมาะก็ใช่
ใช่ถ้างานเขื่อนคลื่นแรงๆมันกินใช้ตัวไหน ในกล่องนี้
อ๋อ ในกล่องนี้
งานตกปลาอยู่เขื่อนคลื่นแรงๆลมแรงๆลอยเหยื่อยากๆคลื่นสูงๆใช้ตัวไหนเอา
เพิ่งเบิกจากร้านมาใหม่
ตัวนี้เลย
ครับ
อ๋อทำไม
ก็ไปเคยอัดนวลจันทร์มาแล้วไอที่คลิปถ้าตัวนี้ขาดเนี่ยนอนไม่หลับเลยนะครับ
อ๋อใช้ตัวนี้เลย
แบบเนี้ย นี่แหละครับ โหมันกิน 36เองอะ
มีอีกไหม
มีอีกครับ น้ำแรงแรง
น้ำแรงโอ้ใช้ทุ่นนี้เลยเหรอ
โอ้โหก็ทุนใหญ่ๆสิครับน้ำมันแรงเนาะ
พักนี่ ปลานิลเคี้ยวๆกินเบาๆแบบสไตล์ไร้สารรังด้วยไร้สารเข้าปากด้วยใช้ตัวไหน
เคี่ยวกินเบาๆเหรอ ปลากินเบาๆแค่นี้
ปลากินเบา
ถ้าตั้งสามข้อดำมันหายไปนิดเดียวก็จะรู้เลย
แล้ว
ว่าปลามันกิน แล้วก็ ตัวนี้ ไปใช้มาแล้วหมาน
<laughs>
หมานหมาน
มีตัวไหนอยากโชว์อีกตัวไหนอยากให้ดูอีก
ก็จะเป็น ทุ่นที่ชอบที่สุด
นะ
มันเป็นสไตล์ ตกปลานิล
นะ
แต่ก่อนลินจะเอาไว้ตกปลาขาว อันนี้ไปเทสวันเดียวโหโคตรหมันทุ่นแทบพัก โคตรหมัน โอ้โหอัดแบบ โอ้ยใส่เกือบขาด
เหรอ ตก ตกเหมาตกไร้สารแบบรั้งอย่างเดียวนะไปกินจะใช้ตัวไหน
รั้ง
ใส่รั้ง
ทุนเฮีย
โอ้โหนี่เหรอ
ครับ
ทุนเฮียเลย
ทุนเฮีย
ไหนทำไมถึงเรียกทุนเฮีย
เพราะ เนี่ย เพราะมันยาวมันเหมาะกับน้ำลึกทำน้ำตื้น
เหรอ มันมีรูปอะไรในตัวทุ่นไหนดู
แต่ ตัวเฮีย
มันมีรูปตัวเฮียในทุ่นด้วย
ใช่ ตัวนี้ก็จะมีสองตัว
มีสองเหรอทุ่นเฮีย
มีสอง อันนึงของมากินอันนึงก็ของตากล้อง
เหรอ
แต่
ไหนดูใกล้ๆที่รูป เออมันเป็นรูปเฮียจริงด้วย
นกก็จะลูกไดโนเสาร์
<laughs>
ดูใกล้ๆก็
ทุ่นไหนที่พ่อใช้บ่อยที่สุดในนี้ที่เห็นพ่อใช้บ่อยที่สุด
บ่อยที่สุด
ทุ่นไหนในนี้ที่พ่อใช้บ่อยที่สุด ไม่ว่าจะตกธรรมชาติไม่ว่าจะตกแข่ง
ธรรมชาติแข่งเหมา ส่วนมาก บางวันไปกินก็เห็นเป็นทุ่นไหนวะ ยังหาอยู่ บางวันก็ เห็นทุ่นนี้ ทุ่นยาวบางอันนี้ก็แข็งได้อันนี้ก็เหมาได้อันนี้ก็เหมาได้
เหรอ
ตกได้หมด ส่วนมากทุ่น
เห็นพระกินมีทุ่นสังทองด้วยไม่ใช่เหรอทุ่นดังๆสังทองนะ
ครับ ไปกินมีทุ่นสังทองก็คือสีแดงครับ
เออ
มีสีเหลืองครับมันหักไป
สีเหลืองหักไปแล้ว
ครับ
เหลือตัวสีแดง
แต่สีแดง
เอาไว้ตกอะไรทุ่นสังทอง
ตกรังปนิน
รังปะนิน
รังปนินใช่รัง
โอเคพอแล้วเนาะถ้าตกลอยที่ทุ่นไหนตกลอย
โอ้ ตกลอย สวยมากคนนี้
แล้วมีอีกไหมทุ่นตกลอยมีอีกไหม
มี ก็
ในกล่องมีอีกไหม
บางวันก็ใช้ทุ่นนี้ด้วย
เหรอ ในกล่องมีอีกไหมทุ่นตกลอย
ทุ่นตกลอยอีกเยอะเลย อันนี้ลอยปนิน
โอเคเนาะ5 นาทีแล้ว